สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ น้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง YouTube Aoey and Ami Channel ช่องนี้นะครับ วันนี้ครับผมก็ขออนุญาตครับ นำเสนอพระผงหนุมานเชิญธงครับของหลวงพ่อกวยหรือที่หลายๆคนอาจจะเรียกเป็นพระผงหนุมานหักคันศร ซึ่งหลวงพ่อกวยท่านมีการจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก วัดโคสิตาราม แล้วก็ปลุกเสกครับ หรือบางข้อมูลก็จะมีเพิ่มเติมมาว่า หลวงปู่ตีมีการจัดสร้างแล้วมาให้หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านได้ปลุกเสกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งอาจต้องขออนุญาตนะครับ เรียนแจ้งข้อมูลเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยฟังไปก่อน พร้อมกับดูภาพประกอบตรงนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็เผื่อว่าหลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่พี่ๆหลายคนอาจจะมีการทราบข้อมูลเนี่ยมาแชร์ความรู้นอกเหนือจากที่ผมเองเนี่ยมีการนำเสนออีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเข้าไปค้นหาข้อมูลเนี่ยมีหลายข้อมูลมากครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการจับข้อมูลที่ใกล้เคียงกันเนี่ยมาประติดประต่อมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะครับ แล้วก็ส่วนของพระหนุมานเชิญธงหรือพระผงหนุมานหักคันศรนี่นะครับ ก็ตามรูปที่ทุกคนได้เห็นเลย พระผงหนุมานเชิญธงหรือหักคันศรครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราจะมีเห็นพบอยู่สามเนื้อด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ เนื้อดิน แล้วก็เนื้อตะกั่ว บางองค์เนี่ยด้านหลังนะครับของเนื้อตะกั่วเนี่ยจะมีรอยจานด้วย หลวงพ่อกวยนะครับมีการจัดสร้างเป็นเนื้อพุทธคุณอย่างเดียวจะออกสีขาวอมเหลืองหน่อยนะครับ แล้วมีการแบ่งให้พระอาจารย์ตีเนี่ยสำนักสงฆ์เขาเขียวไปบางส่วน พร้อมกับพระศิวลีจัมโบ้เนื้อดินครับ เพื่อที่จะไปจัดหารายได้ในการที่จะสร้างวัด มีคนบอกว่าหนุมานเนื้อผงที่เป็นของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ จะสร้างขึ้นในช่วงของ สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่เป็นหลวงพ่อกวยสร้างเลยนะครับ สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อให้เป็นของเขาเรียกว่าใช้บูชาติดตัวสำหรับคนที่ไม่ชอบการลงสักยันต์ หนุมานของหลวงพ่อกวยครับ ก็จะมีเหรียญอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นสามที่เป็นหลังหนุมาน ของหลวงพ่อกวยท่านที่ออกให้บูชาเนี่ยหายากมากครับ ณ ปัจจุบันสภาพสวยๆเนี่ยมีราคาที่แพงมาก แต่จากขนาดสภาพไม่สวยเนี่ยแต่ว่าเป็นของแท้และทันหลวงพ่อนะครับ สึกไปบ้างก็ยังถือว่ามีราคาที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้มาไว้ครอบครองไว้บูชาพุทธคุณครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนที่บูชาเหรียญหนุมานครับ พบเจอกับประสบการณ์ต่างๆมากมาย แล้วก็ยังมีการเล่าขานกันปากต่อปากครับ ถึงประสบการณ์ที่ได้พบเจอจนถึงทุกวันนี้นะครับ ทำให้ต้องมีการออกเหรียญที่ลักษณะคล้ายๆกับเหรียญหนุมานก็คือเหรียญย้อนยุค และก็ยังเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านที่จะบูชาพุทธคุณของหลวงพ่อกวยครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อกวยนะครับ แล้วก็สนใจในพระเครื่องเครื่องรางที่หลวงพ่อได้มีการจัดสร้าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเต็มไปด้วยพลังจิตที่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านได้ปลุกเสก ท่านได้กำกับอาคมและพระเวทชั้นสูงเอาไว้ครับ เพราะเวลาที่หลวงพ่อกวยเนี่ยลูกศิษย์จะเล่ากันว่าเวลาที่ท่านเนี่ยจะสร้างพระเครื่องหรือเครื่องรางเนี่ยท่านจะมุ่งมั่นมากครับ เวลาส่วนใหญ่ท่านก็จะให้กับการจัดสร้างวัตถุมงคล เพื่อให้กับลูกศิษย์ลูกหาของท่าน บูชาติดตัวอาราธนาพุทธคุณมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยครับ เพื่อที่จะไว้ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัย พระเครื่องหรือเครื่องรางที่หลวงพ่อท่านมีการจัดสร้างนะครับ จะมีประสบการณ์สูงมากต้องบอกเลย แล้วก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยนะครับ มีข้อมูลที่มีการลงผ่าน Facebook นะครับ บอกว่าพระผงหนุมานเชิญธงของหลวงพ่อกวยเนี่ยมีการจัดสร้างไว้เพียง สามร้อย องค์เท่านั้นครับ คนที่ได้ลองใช้บูชานะครับ ได้รับพระผงจากหลวงพ่อกวยเนี่ยจะพบว่าแรงมากและขลังมาก รับรู้ได้ตั้งแต่วันแรกที่นำขึ้นคอบูชาเลย แต่สำหรับบางข้อมูลที่มีการลงไว้ในเว็บพระเครื่องที่จะให้บูชานะครับ ก็จะมีการบอกว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยวัดโฆสิตาราม เป็นผู้ปลุกเสกพระผงหนุมานหักคันศร เป็นหนุมานเป็นพระผงที่หลวงปู่ตี๋เนี่ยสร้างขึ้นปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วก็นำมาให้หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านนั่งปลุกเสกให้ก่อน ท่านถือว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็น พระอาจารย์ที่เคารพมากเช่นเดียวกับหลวงพ่อมุ้ยแล้วก็หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หนุมานตัวนี้ครับ หลวงพ่อกวยท่านปลุกเสก ให้อย่างดีจนมั่นใจว่า หลวงปู่ตีเนี่ย นำกลับไปแจกจ่ายที่สุพรรณบุรีนะครับ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้เช่าบูชาพร้อมกับใบกำกับคาถาปลุกด้วย ส่วนพระผงหนุมานนะครับเนื้อผงที่ มีการลงบันทึกว่าหลวงพ่อกวยท่านจัดสร้างขึ้นเองเนี่ยในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยนะครับ จะใส่เกศาของหลวงพ่อกวยทุกองค์ครับและปลุกเสกตลอดปีให้เป็นทางเลือกของคนที่อยากได้ของดีไว้บูชานะครับใช้แทนเหรียญ หลังหนุมานได้อย่างดีเลย หนุมานเนื้อผงนะครับ ของหลวงพ่อกวยเนี่ย ท่านจัดสร้างเองที่วัดบ้านแค โดยมี อา อาจารย์ทรงลอดเล็กนะครับซึ่งในขนาดนั้นเนี่ยนะครับขออนุญาตนำประวัติมาพูดคุย ในขนาดนั้นเนี่ยเป็น พระภิกษุอยู่ เป็นผู้ช่วยในการทำตั้งแต่ต้นจนสำเร็จครับ แม่พิมพ์หินแกะหน้าเดียวตัดขอบในตัวจึงมีรูปทรงและขนาดเท่ากันทุกองค์ด้านหลังจะเรียบไม่มีอักขระครับมีการบันทึกขนาดกว้าง สามจุดห้า เซนติเมตรสูง ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ของเลียนแบบถอดพิมพ์มาสร้างเนี่ย จึงจะมีขนาดที่เล็กกว่า และมีจำนวนทั้งสิ้นในการจัดสร้างลงบันทึกไว้ครับของหลวงพ่อกวย สามร้อยองค์เท่านั้น เป็นเนื้อผงสีขาวเพียงอย่างเดียวครับแล้วสร้างจาก มวลสารผงของหลวงพ่อกวย ท่านเองจะผสมแร่เขี้ยวหนุมานตามเคล็ดวิชาของท่านด้วย และที่สำคัญนะครับทุกคน บางองค์เนี่ยนะครับจะมีเกศาของหลวงพ่อกวยเนี่ยชัดมากฝังไว้ในนั้นด้วย ปลุกเสกอย่าง เรียกว่าเต็มที่ด้วยสรรพวิชาที่หลวงพ่อเนี่ยสำเร็จมาครับด้วยความตั้งใจจะให้เป็นของที่เขาเรียกว่าทรงฤทธิ์ ทรงพระเวททรงอิทธิฤทธิ์อย่างเข้มขลังด้วยอานุภาพ นะครับเพื่อไม่ให้มีการเสียชื่อเสียงของท่านและในวิชาตำราต่างๆที่ท่านได้ร่ำเรียนมา อาจารย์ทรงครับเล่าให้ฟังว่าในการบันทึกนะครับหนุมานเนื้อผง พิมพ์นี้ จึงมีการเรียกว่าหนุมานเชิญธง เป็นสัญลักษณ์ของ ชัยชนะความสวัสดีมีชัย ความสำเร็จในหน้าที่การงานแคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันและมหาอำนาจมหาบารมีครับผม ไม่ได้มีการเรียกกันคือหนุมานหักคันศรอย่างที่เรียกกัน ส่วนคำถามที่ว่าทำไมจึงเห็นมีเนื้อดินและเนื้อตะกั่วที่พิมพ์คล้ายๆกัน ท่านอาจารย์ทรงตอบว่า ฉันไม่รู้แต่ที่ฉันช่วยหลวงพ่อทำเนี่ยมีแต่ผงขาวแบบเดียวกันเท่านั้น หากดูให้ละเอียดจะพบว่า เป็นลายสักมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชื่อลายสักหนุมานเชิญธง นะครับ อันนี้เป็นคำบอกกล่าวของอาจารย์ทรงที่ช่วยหลวงพ่อกวยในการจัดสร้าง หนุมานเชิญธงพระผงนะครับ จากข้อมูลของอาจารย์ทรงที่เล่าเนี่ย หลวงพ่อกวยท่านมีความตั้งใจในช่วงนั้นอย่างมากในการที่จะจัดสร้าง หลวงพ่อบอกว่า ลงไว้จนครบ ทุกอย่างนะครับ ในพระผงหนุมานเชิญธงนี้ มันจะเขาเรียกว่าร้อนแรงมาก แจกให้ใครให้ลูกศิษย์คนไหนเนี่ยต้องดูให้ดีก่อน โดยท่านเนี่ยมีการทุ่มเทพลัง ใจพลังจิตกระแสปลุกเสกจนเป็นตัว ไม่ได้เห็นแค่ในนิมิตนะครับ ด้วยการลงหัวใจธาตุตั้งธาตุหนุนธาตุเดินธาตุสี่ด้วยเตโชปัทวีวายโยอาโป ก็คือธาตุไฟดิน น้ำแล้วก็ลม เรียกอาการสามสิบสองเรียกนามหนุมานะครับผมจนเกิดเป็นจิตวิญญาณของหนุมาน แล้วจึงประจุอาคม จากคัมภีร์พระเวทเนี่ยก็คือทำให้ พระผงของท่านเนี่ยประดุจดังมีชีวิตจริงครับมีการรับรู้ด้วยกระแสจิต และอธิษฐานให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่บูชา มีคนที่เขามีเขาเรียกว่าสัมผัสได้อะไรได้นำไปสัมผัสนำไปลองพบว่า มีความเข้มแข็งในพระผงดังกล่าวมาก แค่แค่ผงที่ท่านใช้ทำหนุมานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์มากของหลวงพ่อกวยท่านที่มีการปลุกเสกมีการลบมีการเขียนใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมตตาค้าขายแคล้วคลาดเนี่ยถือว่าสุดยอดมากครับและที่สำคัญคือเกศาที่ท่านใส่ไว้เนี่ยเสมือนกับเป็นกายเนื้อที่ คงความเป็นอมตะ ยิ่งได้รับการเสกกำกับเป็น หนุมานที่สำเร็จเป็นตัวมีจิตวิญญาณแล้วด้วยนะครับยิ่งความเขาเรียกว่าเข้มขังเป็นทวีคูณอานุภาพไม่ต่างกับเหรียญ หนุมานที่มีราคาแบบ แพงนะครับยังสามารถใช้บูชาแทนกันได้เลย หนุมานเนื้อผง ชุดนี้เนี่ยไม่ค่อยแจกใครครับ เพราะ หลวงพ่อกวยมีการพูดกับอาจารย์ทรงครับว่าเป็นของแรงด้านอิทธิฤทธิ์ผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยพอได้เห็น รูปของ พระผงหนุมานนะครับ ก็จะสังเกตได้ครับว่าอันไหนเนี่ย เป็นของหลวงพ่อกวยท่าน อันไหนเป็นของ หลวงปู่ตี แต่ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยท่านหรือของปู่ตีเนี่ยก็คือหลวงพ่อกวยมีการปลุกเสก แต่ในส่วนที่หลวงพ่อกวยสร้างท่านก็จะเป็น มีผงของท่านนะครับในการจัดสร้าง แต่ในส่วนของหลวงปู่ตีเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาฟังประวัติกันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอีกท่านหนึ่งที่ พระเครื่องหรือ เครื่องรางวัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับ มีปาฏิหาริย์มีประสบการณ์ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมาก แล้วครูบาอาจารย์ที่เป็น ครูของท่านเนี่ย มีการสอนคาถาอาคมต่างๆ และมีชื่อเสียงหลายท่านครับ หลวงปู่ตีนะครับ ท่านมีศักดิ์เป็นบุตรบุญธรรมของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา ท่านได้ศึกษาวิทยาคมจากหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อจวนวัดไก่เตี้ย หลวงปู่เย็นวัดสะเปรียงนะครับ แล้วก็หลวงปู่ปุดดาวัดกลางชูศรี โดยเฉพาะหลวงพ่อกวยนะครับ ท่านใกล้ชิดเป็นพิเศษ เมื่อท่านมาครองวัดเขาเขียวแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังไปมาหาสู่กับหลวงพ่อกวยเนี่ย บ่อยมาก ถึงขนาดที่ว่าท่านสามารถบอกได้เลยว่าวัตถุมงคลชิ้นใดของหลวงพ่อกวยเนี่ยเสกแล้วท่านสัมผัสได้ถึงพุทธคุณครับ มีลูกศิษย์หลายคนนำไปพิสูจน์หลายครั้งกับหลวงปู่ตีครับ พระผงหนุมานรุ่นนี้ ลูกศิษย์สร้างมาถวายหลวงพ่อกวยก็คือหลวงปู่ตี หลวงพ่อกวยท่านก็แจกเองบ้างครับ เพียงเล็กน้อย ส่วนใหญ่ท่านก็มอบ ให้หลวงปู่ตีเนี่ยนำไปแจกที่วัดเขาเขียวเพื่อสร้างวัด ภายหลังยังได้รับคำยืนยันจากหลวงปู่ตีครับว่ามีลูกศิษย์ถามว่า พระผงหนุมานหักคันศรนะครับ เป็นของหลวงปู่หรือเปล่าครับ หลวงปู่ตีก็ตอบว่าไม่ใช่ของข้า เป็นของอาจารย์กวย อาจารย์ของข้า จึงถือว่าเป็นพระผงนะครับ พระเนื้อดินหรือพระตะกั่ว อีกหนึ่งรุ่น ที่หลวงพ่อกวยท่านได้ปลุกเสก แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆลองดูนะครับ เผื่อว่ามีโอกาสได้พบเจอครับ ก็ถ้าเป็นลักษณะอย่างที่เราเห็นเนี่ย ก็ต้องตีไว้ก่อนเลยครับว่าเป็นของหลวงพ่อกวย หรือว่าเป็นของ หลวงปู่ตี พิมพ์ที่หลวงพ่อกวยจัดสร้างนะครับ แล้วก็อาจารย์ทรง ท่านร่วมกดกับหลวงพ่อกวยด้วย จะมีเนื้อผงขาวหม่นนะครับ มีลักษณะของอมเหลือง ในเนื้อหาเนี่ยจะมีมวลสารที่เป็นเม็ดเล็กๆฝังอยู่ทั่วไปครับ เวลาพลิกดูกับแสงแดด จะมีเขาเรียกว่าสะท้อนพวกแร่เขี้ยวหนุมาน ที่บดละเอียด จะเป็นแบบว่าเป็นประกายระยิบระยับในองค์พระเลยนะครับ เมื่อพิจารณาดูให้ละเอียดจะพบว่า จะเห็นเกศา ฝังอยู่จุดใดจุดหนึ่งแทบทุกองค์ ที่หลวงพ่อกวยท่านจัดสร้างและมีการ ผสมในส่วนของเกศาของท่านเข้าไปด้วยครับ จุดสำคัญคือรูปทรงต้องเป็นไปตามแม่พิมพ์อย่างที่ผมบอก ถ้าของเลียนแบบจะมีขนาดเล็กนิดนึง ขนาดของพระเนี่ยต้องเท่ากันทุกองค์ เพราะมีเขาเรียกว่าขอบบังคับในตัวตามที่มีการบันทึกแจ้ง ไม่ได้มีการตัดขอบภายหลัง เพียงแต่ความหนาบางเนี่ยจะไม่เท่ากัน ก็ต้องตามแต่เนื้อดินที่กดพิมพ์นะครับสามรายละเอียดของหนุมานต้องเหมือนกันทุกอย่างและนูนคมชัด ถ้าเป็น พระเครื่องสมัยก่อนความคมชัดความละเอียดจะมีมากกว่าของที่มีการเลียนแบบนะครับ หนุมานเนื้อผง พิมพ์นี้เลยต้องบอกว่ามีอยู่ในหนังสือรวมภาพวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยครับมานานแล้ว แต่ลงรวมไว้กับเนื้อดินและเนื้อตะกั่ว ที่เรามีการแจ้งไปนะครับ กดจากแม่พิมพ์ต่างกันแน่นอน เคยมีเซียนพระรุ่นเก่าๆนะครับลงภาพแนะนำในเว็บของเอ่อของวัดโคสิตารามนะขออนุญาตนะครับเมื่อสิบกว่าปีก่อนตามที่มีการลงบันทึกเนี่ย ส่วนหนุมานเนื้อดินเนื้อตะกั่วก็จะเป็นของหลวงปู่ตี วัดเขาเขียวครับหากพิจารณาเปรียบเทียบกันนะครับ ให้ละเอียดจะพบว่าเป็นคนละแม่พิมพ์กันมีความแตกต่างกันมากครับเคยมีผู้สอบถามอาจารย์ตีว่าหนุมานพิมพ์นี้ใครเป็นคนสร้างอย่างที่ผมบอก ท่านก็จะตอบว่าเป็นของอาจารย์ท่านสร้างไว้คือหลวงพ่อกวยนั่นเอง และคนยืนยันที่ดีที่สุดและเชื่อถือได้นะครับก็คืออาจารย์ทรง คนที่ช่วยกดแม่พิมพ์ พระหนุมาน กับหลวงพ่อกวย และเป็นศิษย์ที่หลวงพ่อกวยครับมีการ ครอบครูให้ด้วยตัวของท่านเองครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ท่านสืบทอดวิชาคาถาแล้วก็ยันหนุมานเนี่ยจากตำราเก่าของ อ่า หลวงพ่อเฒ่าวัดคังคาว โดยเฉพาะตำรายันแล้วก็คาถาเกี่ยวกับหนุมานนะครับ ก็มีการได้รับมอบจากเจ้าอาวาส องค์ต่อมา หลวงพ่อกวยก็นำมาผสมผสานกับยัน แล้วก็คาถาตามตำราของหลวงพ่อกั่นวัดพญาติครับ จังหวัดอยุธยา โดยใช้คาถาหินเบามาปลุกเสก ด้วยตาม เขาเรียกว่าคาถาเก้าเฮ เมื่อเสกเพิ่มด้วยคาถาหินเบาจากพลังจิตของหลวงพ่อท่านแล้วนะครับ ก็มีการเสกกำกับประจุธาตุทั้งสี่ลงไปจนปลุกเป็นตัวหนุมานขึ้นมาอย่างที่ผมแจ้งไปตอนแรกๆ ทำให้ทั้งยันและ รูปหนุมานของหลวงพ่อเนี่ยมีอานุภาพเข้มขัง สามารถที่จะป้องกันอาวุธอันตรายต่างๆ แคล้วคลาดปลอดภัย ได้ดีครับ ที่สำคัญคือท่านสำเร็จหัวใจหนุมานจึงปลุกให้เป็นตัวได้จนมีอิทธิฤทธิ์ มีประสบการณ์ สังเกตจากเหรียญหนุมานนะครับ เวลาที่ผม เข้าไปดูการประมูล พระเครื่องนะครับ หรือกลุ่มของ หลวงพ่อกวยท่านเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ ที่สังเกตจะเป็นเหรียญหนุมาน สองก็จะตามมาด้วยรูป เพราะฉะนั้น ทุกคนก็ยัง ให้ความนิยมใน เหรียญหนุมานอยู่ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกๆคนลองดูนะครับ เผื่อว่ามีโอกาสได้พบเจอ นะครับ พระ ผงหนุมานเชิญธง หรือจะเป็นพระผงหนุมานหักคันศร ก็ผมก็อาจจะมาแยกแยะให้ทุกๆคนได้ประมาณนี้ เผื่อว่าเราไปพบเจอก็ต้องสังเกตดูนิดนึงว่าลักษณะขององค์พระ แล้วก็ความเก่า นะครับของอายุในการจัดสร้างถึงณปัจจุบันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพทั้งสีของ พระผง แล้วก็ในส่วนของอ่าเนื้อดิน หรือเนื้อตะกั่ว ถ้าตะกั่วนี่ก็จะมีการลงบันทึกว่า การจานด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลวงปู่ตีนะครับ เป็นคนดำเนินการจานตรงนี้นะครับ เข้าใจว่าไม่ใช่เป็นของหลวงพ่อกวยในการที่จะจานให้ แต่น่าจะเป็นในส่วนของการปลุกเสกนั่นเองที่หลวงพ่อกวยมีการปลุกเสกให้ และปลุกเสกอย่างเต็มกำลังจน พระผงหนุมานหักคันศรเนี่ยหลายๆคน บางทีไม่ทราบ ก็เข้าใจว่าเป็นของหลวงปู่ตีในการที่ จัดสร้างแล้วก็ปลุกเสก แต่แท้จริงแล้วเนี่ย หลวงพ่อกวยท่านก็เมตตาดำเนินการที่จะปลุกเสกให้ด้วย เพื่อให้ หลวงปู่ตีนำไปแจกจ่ายให้บูชา เพื่อที่จะนำ ทุนทรัพย์ต่างๆมาพัฒนาวัด นะครับ ตามรูปที่ผมนำมาลงก็ต้องขอขอบคุณขออนุญาตก่อนสำหรับพี่ๆทุกท่านที่เป็นเจ้าของรูปนะครับ ผมเองไม่ได้มีการซื้อขายต้องต้องพยายามก็ต้องเน้นทุกครั้ง เพียงแต่แค่อยากจะนำภาพมาประกอบกับการเล่าเรื่อง ที่มีการบันทึกเอาไว้ เพื่อให้พี่ๆทุกคนได้เห็นภาพนะครับ แล้วก็ข้อมูลทุกข้อมูลเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่นำมาลงไว้ให้เราทราบกัน ผมอาจจะเป็นเพียงแค่นำตัวอักษรที่มีการลงเอาไว้มาเปลี่ยนเป็น เสียงเป็นคำพูดให้ทุกๆคนที่ติดตามได้ฟังกันนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างไม่เพราะเราก็ไม่ได้เกิดทัน แต่ หลายๆคนที่มีความรู้นะครับ มีการเล่ากันมาก็นำมาลงข้อมูลเอาไว้ ผมก็เอามาเล่าให้กับทุกๆคนฟัง เผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่ผมดีใจมาก ทุกคนพอได้ ได้หลายคนที่มีการดูคลิปของผมแล้วนะครับ แล้วมีโอกาสไป ตามแผงพระหรือที่บ้านมีอยู่ พอไปตรวจสอบไปหยิบมาดูเนี่ยนะครับ จากที่แบบว่าวางเอาไว้ตามหิ้งไม่ได้มีอะไรเลย หรือเก็บไว้ในกระป๋องของปู่ย่าตายายที่มีเอาไว้ให้ พอลื้อออกมาดูนะครับ เอามาส่องดูเนื้อ มาดูลักษณะกลายเป็นของหลวงพ่อกวยครับ บางคนดิ้นรนที่จะหา เพื่อที่จะอยากได้บูชาสักองค์หนึ่งของหลวงพ่อกวย แต่ที่ไหนได้ที่บ้านของเราเองเนี่ยอาจจะมี หลวงพ่อกวยท่านเป็น พระเกจิที่มีการจัดสร้างวัตถุมงคลเยอะมากๆครับ มีหลายอย่าง แต่หลายๆอย่างก็ ไม่เป็นที่รู้จักของ ลูกศิษย์ลูกหาอย่างอย่างผมหรืออย่างหลายๆคน เพราะ เราจะรู้จัก เพราะเราจะ รู้ว่านี่เป็นของหลวงพ่อกวยจัดสร้าง ก็ต่อเมื่อมีการนำมาลงนะครับ และมีการบรรยายว่าพระเกจิอาจารย์ที่จัดสร้างเป็นใครจัดสร้างปีไหน พุทธคุณเป็นยังไงนะครับ ผมก็ถึงจะเอาข้อมูลเนี่ยมาบอก บางทีหลายๆอย่างที่เป็นของหลวงพ่อกวยครับ มีทันท่านมีเยอะมาก แล้วราคาไม่แพงด้วย เราไม่ต้องไปดิ้นรนครับ ที่จะต้องไปเช่า ราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสน หลายๆคนโดนหลอกครับ อย่างเช่นรูป ของหลวงพ่อกวยปีห้าแปดรูปถ่าย มีการปลอมเยอะมาก หลายๆคนมีความเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อกวย ยอมเสียเงินเสียทองไปนะครับ ที่จะเช่ามาบูชา แต่สุดท้าย เวลาไปส่องดูเม็ดสี ไปส่องส่องดูลักษณะของยันต์นะครับ หมึก กลายเป็นว่า ไม่ใช่ของแท้ ต้องเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ของหลวงพ่อกวยครับ ไม่ว่าจะเป็นของ เก่า หรือของใหม่ มีพุทธคุณทั้งหมดครับ เพราะของที่จัดสร้างใหม่ย้อนยุคก็มีการปลุกเสก ที่วัดหรือนอกวัด บางวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อกวยครับ เวลาที่เขามีการจัดสร้างหรือมีการปลุกเสก ก็จะมีการอัญเชิญดวง จิตของหลวงพ่อกวยเนี่ยมาร่วมปลุกเสกด้วย ถ้ามีของที่ พระแตกหักหรืออะไรชำรุดที่เป็นของหลวงพ่อกวยปลุกเสก ก็จะนำมาเป็นฉนวนมาเป็นมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาใหม่ แค่เรามีความ เลื่อมใสมีความศรัทธาหลวงพ่อกวยครับ ตั้งจิตอธิษฐาน ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์หมด อย่างที่ผมเคย บอกพี่ๆเพื่อนๆไป เหรียญแรกของผมที่มี นะครับ เหรียญฝาบาทรุ่นแรก ปลอมล้านเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ผมก็ซื้อ ทุกวันนี้ผมก็ยังบูชาอยู่ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปดิ้นรนครับ สำหรับคนที่ ทุนทรัพย์น้อยนะครับ จะของแพงหรือ ของถูก ก็หลวงพ่อกวยท่านองค์เดียวครับ แต่ที่สำคัญที่สุดครับ คือความเลื่อมใสและความเชื่อมั่นที่เรามีกับหลวงพ่อกวยครับ ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์หมด ทุกอย่างเกิดปาฏิหาริย์หมด ทุกวันนี้ครับ เอ่อ เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ใน บารมีหลวงพ่อกวยในกลุ่มหลวงพ่อกวย มีแต่ พระเครื่อง รูปถ่าย นะครับ ย้อนยุคของหลวงพ่อกวยแทบจะทุกรุ่น ทุกคนสามารถแคล้วคลาดปลอดภัย หนักก็กลายเป็นเบา เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูครับ ถ้ามี พระเครื่องที่ทันหลวงพ่ออยู่ที่บ้านแล้วได้ไปพบเจอ ก็ถือว่า เรียกว่าเป็นบุญเป็นวาสนาเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่มี รุ่นใหม่ก็ได้ครับ ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปเสียตังค์ แล้วผมก็ไม่ได้มีอะไรกับพี่ๆเซียนพระเครื่องนะครับ แต่อยากจะบอก ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกวย ให้ความเชื่อมั่นครับว่าประสบการณ์มีแน่นอน บูชาขึ้นคอแล้วหายห่วงครับ สำหรับคนที่มีความเชื่อนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่มีความเชื่อ มันตอบไม่ได้ครับ สิ่งพวกนี้ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ น้องๆด้วยที่ เอ็นดูช่องนี้ครับ ให้ความสนใจให้ความเมตตาเข้ามาติดตามตลอดเลย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เป็นเจ้าของภาพผมขออนุญาตนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่นำข้อมูลดีๆมาแชร์ไว้นะครับ แล้วก็ให้เป็นข้อมูล ผมก็ขออนุญาตนำมาเปิดเผยมาพูดคุยเพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อกวยให้ลูกศิษย์ลูกหาได้รับทราบกันนะครับ แล้วก็บูชาหลวงพ่อกวยสบายใจได้ครับ ทุกอย่างเนี่ย จะผ่านพ้นไปด้วยดี ดีไม่ดีบางท่าน วาสนาส่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลย นะครับ บุญวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากันจริงๆ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆครับ